ชื่อ The Muse กำแพงแสนครับ
เดอะมิวกำแพงแสนนะคะ ใครอยู่แถวกำแพงแสน
แวะไปเยี่ยมได้นะครับคอร์สเนี้ยดีมากเลยนะ
แถวมอเกษตร
อีกอย่างหนึ่งเขาชมด้วยว่าคนสอนสวยมาก
โอ้ยอันนี้น่าจะจริงที่สุด
เออ
สวัสดีค่ะแฟนเพจทุกคนนะคะ
สวัสดีครับครับผม
ตอนนี้เราอยู่ในช่วงขากลับจาก
ครับ
คอร์สก่อสร้างร้อยล้าน
ใช่ครับ
แล้ววันนี้เรามาสัมภาษณ์กับเสี่ยเรือง
ครับ โอ้ยเรียกน้องเรืองก็ได้ เรียกพี่เรืองก็ได้นะครับ
<laughs> ไม่ไม่ใช่ละ
ครับ
ได้ข่าวว่าเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์
ใช่ครับ
ไม่ใช่หลายสิบห้องนะ
ก็สร้างเยอะตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รวมๆกันก็ได้ครับ
หลายพัน แต่ตอนนี้ตัวตึกที่สร้างอยู่อะค่ะ
ก็เป็นของตัวผมเอง
กี่ห้องคะ
เพิ่งสร้างเสร็จอันใหม่ก็สี่ร้อยกว่าห้องได้ครับ
โอ้ชื่อโครงการว่าอะไรคะ
ชื่อ The Muse กำแพงแสนครับ
เดอะมิวกำแพงแสนนะคะ ใครอยู่แถวกำแพงแสน แถวมอเกษตรอ่ะอยากจะหาอพาร์ตเมนต์ไปที่นั่นได้
แวะไปเยี่ยมได้นะครับ
วันนี้นึกยังไงมาเรียนคะ
ครับ พอดีมีเพื่อนๆเนี่ยแหละส่งมาแล้วแบบเฮ้ยไปเรียนคอร์สนี้ดิคอร์สเนี้ยดีมากเลยนะ อีกอย่างหนึ่งเขาชมด้วยว่าคนสอนสวยมาก
โอ้ยอันนี้น่าจะจริงที่สุด
เออ
ลอยไม่ขึ้นน้ำหนักเยอะค่ะ
<laughs> เนื่องจากจบการตลาดมาเนี่ยก็จะมีความรู้แค่ด้านการเงินการตลาด แต่ว่าพอก่อสร้างมาปุ๊บเนี่ยเราไม่มีความรู้ด้านวิศวกรเลย ก็ตอนไปคุยกับผู้รับเหมาหรือสถาปนิกเนี่ยก็อาจจะคุยกันคนละภาษา แต่ว่าคราวนี้พอเรามาเรียนคอร์สนี้ปุ๊บเนี่ยเราได้ basic เราได้รู้ว่าเอ๊ะก่อนจะขึ้นโครงการสักโครงการหนึ่งเนี่ยต้องทำอะไรบ้างทำการตลาดอย่างไร Product Programming ก็ต้องมี list ไว้เลยว่า owner ต้องการอะไรไปสำรวจแล้วก็คุยกับสถาปนิก
อ่าไม่ใช่ว่าได้โจทย์มาแล้วก็โยนที่แล้วก็ให้สถาปนิกไปทำแบบเอง
อ่า ใช่เพราะไม่งั้นมันก็จะกินเวลาจาก
ของเดิมเป็นแบบนั้นใช่ไหม
ของเดิมเป็นแบบนั้นเลยกะว่า
คือโยนให้สถาปนิกทำเสร็จ
โยนให้สถาปนิกแล้วก็เชื่อว่าสถาปนิกจะรู้แต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยคนที่รู้ที่สุดก็คือคนที่อยู่หน้าโครงการก็คือเจ้าของโครงการเนี่ยต้องรู้ว่าเอ้ยจะทำอะไรกันแน่
อ่ะ รอบนั้นเปลี่ยนแบบไปกี่แบบคะ
อุ้ยร้อยกว่ารอบได้
ร้อยกว่ารอบ
<laughs> แต่คอร์สเนี้ยก็ได้สอนนะว่าผลสำเร็จของโปรเจกต์ทุกอย่างเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่การสื่อสารที่ถูกต้องนะครับ basic แน่นเนี่ยพอ
อืม
basic แน่นปุ๊บ โอ้โห สบายเลยอะสามารถอธิบายให้สถาปนิกฟังก็ได้ owner ฟังก็ได้ มันได้ไปทิศทางเดียวกันนะครับ
จากของเดิมคือขนาดก่อนมาเรียนแล้วไปลุยความผิดพลาดคิดว่าถ้าตีมูลค่าประมาณกี่บาทคะ
ชาวบ้าน เยอะอยู่นะ เยอะอยู่ นับไม่ได้แล้วอะเพราะว่าพอทำขึ้นมาจริงๆทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นเร็วมาก
อ่า
คล้ายๆกับว่าเอ๊ะเดือนนี้ผ่านไปเอาขึ้นไปชั้นหนึ่งแล้วสองชั้นแล้วก็ต้องแก้งานกันหรือเรื่องวัสดุอย่างเงี้ยการมาเรียนคอร์สนี้ก็ได้ความรู้เรื่องวัสดุเยอะมากเลยความรู้เนี่ยพอเราได้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหประหยัดเงินได้หลายแสนเลยแล้วก็ค่าเรียนหมื่นกว่าๆน้อยมากครับถือว่าเป็นคอร์สที่ทุกคนควรมาเรียนครับก่อนจะขึ้นงานก่อสร้างใดๆก็ตาม
อ่าอ่า เทียบกับ ฝากข้อคิดไว้สำหรับคนรุ่นใหม่ที่อยากประสบความสำเร็จเหมือนคุณเรืองบ้างค่ะว่าควรจะมีเทคนิคอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ตอนนี้ทุกคนก็เป็นคนรุ่นใหม่เนาะถ้าเกิดได้ยินอันนี้ก็อยากให้รู้ไว้ว่าการจะทำอะไรสำเร็จเนี่ยก็ต้องแคร์ลูกค้ามากๆเลยสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยเราต้องไปถามลูกค้าลูกค้าชอบบ้านเดี่ยวบ้านแฝดเขาอาจจะไม่ได้ชอบคอนโดแบบเราก็ได้อย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง
กลางเอาลูกค้าเป็นศูนย์กลางนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อคิดจากคุณเรืองโอ
อ่าครับ เขาคิดครับเรียนที่นี่ได้ค่าฉลาดแน่นอนครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ใหญ่โต จับฉลากจับฉลากแล้วเซ็นไหมที่ไหน